บ่มีไทยโดยมูดเราไปเม้น้ำส้มเราเป็นตามแล้ว <c oughs> อ่ะนะอินเทอร์เนต็ตมันโบนันเนาะปินปินอยู่แล้วก็เลยมวดตงังค์ส้มจิตมานี่ส้มจิตสบายดีส้มจิตเข้ามาเราทักทายสบายไอเกียนพนว่าสบายดีเด้นอนงนี่พนว่าไวเกียนสบายดี อุตมะพนวนมาสบายดีน้องมี่เด้อสบายดีเศร้ามี่ไอ้บุญมีพ่พนว่ฒน้องอ้นคำวัจันทีไม่ยั่งกับพนสบาย จะไปซ่อนผงนองแล้วเมนข้าเจ้าเอืวแต๋วอันไทยดมู่ห้านั่นเนาะแล้วก็แหลมสเตมซี่สเตมสบายดีขอบใจเล่าๆเด้อซี่สเตมขอบใจเล่าๆเด้อมามาพี่น้องกินข้าวแลงเอาไป้แล้วพวกไ่เป็นพวกละเต่งเป็นเองพวกเต่งค่ะแม่ยามาแม่พี่น้องแท้ก็บ่ได้ยเมนเห็ดลิ้นได้ในหนังเนาะ ในเนี่ยบ้านเจ้าก็กุญในนะไหนกันเจ้าเคยมาขุดในไใบที่ลาวของเซิฟเฮมโบเกอร์กันกินเฮมโบเกอร์เฟรนฟายน่ะบายดีคุณคุณสุคุณสุพันลิณีเพิ่ะคุณสุพันนี้เนาะกำลังใจขอบใจเล่ยๆเด้อ แม่น้ำส้มน้ำหอมพันมาสบายดีสบายดียดคุณพี่พี่เทพพี่ทักสบายดีคุณพี่จันทีพี่น้อยพ่นเสิมน้องมิในคู่อยู่รดโหมอนหลค่คนสบายดีคุณไหนอขอบใจหลายๆเด้ยไอเกนคำพ่นมาสบายดีน้อย บางหอกถ้ไ่อ้โห้องหนึ่งนี่เนาะไอเกนเพิินวาไอแกนขำเพิินว่าสบายดีสบายดีส้มลีปเพิินมาล้วนละ it's o รุ่นโทนพันทรงหัวใจให้หนะพี่น้องสีด่ดวงจับเอาได้พี่น้องด้วยเมน้ำส้มน้ำหอมพันเซิฟกาแฟพี่วัสดุันิพันธ์นสบายดีเมน้ำส้มน้ำหอมสบายไปด้วยอารมาได้ค่นอาเนีย เปย์ฮะนเะนาะเพื่อด onation มา,าสบายดีเนาะอ,อ้นขำนายได้ที่เข้ามาทักทายสบายดีเนะก็ทุกคนยุดีมีแหงเด้อคอมเมนต์ค่อยบุกข,ขึ้นพี่น้องบุกว่ามันเป็นยังหยุดอยู่เลยมามาไลามาไลาน่าวะกาการไลน่าวะ เฮ้ยเอ็มเนี่ยนอนพี่คนละสบายดิอามาพีเลยไหมอาม่าพีหยกมาพีแล้วเดี๋ยวมัวเลยเนาะเราก็เลยมากินยัดดึกเตินนู้นหนึ่งเจ็ดโมงปลายแปดโมง,งยังแล้วเนาะ ยากมันดีเนาะตรงไก่เนาะสูงอันหนุนกระจ่างก็ไล่พี่น้องก็เจอ่างหนุนเกินหนุนล่น,น,น,เนเนาะซ้ำไปอยู่นเนาะสมัยเป็นนางเฮียนเนาะมีในคู่คนเป็นในคู่ยังสบายดีไอการเข้ามาทักทายสบายดีเด้อเข้ามาเราทักทายสบายดีกันเด้อขอบใจง่ายๆเด้อที่เข้ามา เราติ้งเพื่อนาสบายดีพี่สุรณีคอยมันนั่นนงยังว่ทันสุขเทื่อ่เห็นซีนเลยจำการมัดแล้วแม่กินน้ำเขาน้ำกันเด้ี่นนองเด้แล้ว,ลวลปิงติงไก่ได้เลย่ัสุขันได้ปิงติง อยกกินเฟือพูดว่าไอเกนไปเอาไปเลยเนาะอยกกินเสือกลับไปเลยเนาะัวดกอนเอือยขอบใจลไล่เด้อนี่นเอือยย่วงอันนั้นนะบึงขอบใจลไล่เด้อเดินทางปลอดภัยเดอน้องเด้อากขอบใจไล่เดพี่น้องค่อยเอาสมองหนึ่งเพราะว่าอันนับตเบอร์ตลีค่อยเปนอันนั้นนะเบตเตอลีค่อยหมดแล้วมันขุ่นอยู่น้องไปเจอเจอก็เจา,า,าเออปิ้นพวกนั้นขน,น,นาดน้องเออปิ้นเออขุดเออปิ้นเออแ๋ว ว่าเพีงหน่อผู้ใส่กัเป็นไอริดหน่อไอริดตะโดเดอาหารอยู่อาหารไอเกนไอเกนคัอ่คัมอบงควว่าสบายดี จะค่อยอ่านบุนได้โคตรโคตรภัยเลยพ่นาจิตแปดเกลยจับเอาพี่น้องคลิกเดโนหกหกผีจับเอาจับเอาเห็นกันเจ้ากินกับเซ็บนํข้าเจ้าเตนองกับบอกค้วยพ่นาเพล่นสบายดีพี่เทปพี่ท้าเป็นแบบนันม้วนบุเคลื่อนขบจเลยร่ยๆได้อพี่น้องที่เข้ามาทักทายสบายดี ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีหฮงเด้อขึ้นไปรอบหนึ่งหรออาไอ้พะว่าอินเทอร์เน็ตมันโบเวริร์คเมนต์มันโบ๊โบโมูเพราะน่ะแล้วก็เลยลุงเล่นลุงรถทั้ <c oughs> งโมงละเออบริษัามเนาะ มแต่เจอกันอยู่ห้องข้าเจ้าเนาะเออบูได้ท่ามาจังโม่งเราอยู่บ้านเจ้า,ายัางทานได้กินกันะนะพู้นองคนเพียงตินไก่พี่น้องหลิดเนะาะไทยสบายดีเอยอยไทยบ้านเหาเนาะตื่นเศร้าเท่ ยากมันดีเนาะตรงไก่เนาะขอบใจแล้วเด้ด้อยเออหน่อยคุนหัวมันย่อมคน <c oughs> นี่บอก,ออก <c oughs> เขามาทักทยายสวัสดีกันเลยพี่นงเนี่ย เเกก็็พี่สบายดีเออน้อยสบายดีขอบใจไล่เด้อเออน้อยเข้ามารับทักทายสบายดีกันเด้อเออน้อยเด้อเอฮ้ยเสิร์ฟดรงไม้จับออเดอร์พี่น้องเด้อเสิร์ฟดรงไม้สีแดงขึ้นวันเมนหัวใจเป็นอะไรอาการบานเหรอวะ อากาศบานเขาเป็นอะฮวนวะาไปห้าปักไปห้าปักสวยไปห้าปักสวยข้อถึงทางโพสไพ่เด้ออ่านบะไรขค้นมาพี่น้องขาเป็นบัตร <c oughs> ขเขาทษนไอเกียนพนมาสบายดีเออติ้งคนงามเด้อสบายดีแเ,เกียน